โศกนาฏกรรม การยิงสังหารหมู่สมาชิกในพระราชวงศ์เนปาลถึง สิบสอง พระองค์ โดยรวมถึงตัวเจ้าชาย ทิเพนทรามกุฎราชกุมาร ผู้ที่ทรงก่อเหตุช็อกโลกด้วย เหตุการณ์นี้ทำให้ชาวโลกตื่นตะลึง และยังนำความเศร้าโศกโกลาหลให้แก่ชาวเนปาลอย่างมหันต์ เรื่องนี้ยังคงเป็นปริศนาคาใจชาวเนปาลและชาวโลก แม้ว่าเวลาจะล่วงผ่านมากว่า ยี่สิบ ปีแล้ว ขณะที่ราชวงศ์เนปาลต้องจมดิ่งสู่ห้วงวิกฤตที่ไม่อาจหวนคืนกลับมาอยู่ในสถานะเดิมได้อีก คืนวันที่หนึ่งมิถุนายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ งานเลี้ยงพระกรยาหารค่ำที่เป็นการรวมคนสำคัญของราชวงศ์เนปาล ซึ่งควรจะเต็มไปด้วยความสุขสดชื่น ภายในวังอันแสนงดงาม หรือพระราชวังนารายันฮิติ ในกรุงกาฐมาณฑุ ที่เป็นที่อยู่ของราชวงศ์เนปาล สืบต่อกันมาเป็นเวลาถึง สองร้อยสี่สิบ ปี กลับกลายมาเป็นสถานที่เกิดเหตุการณ์สะเทือนโลก และสร้างความตื่นตะลึงอย่างสุดขีด ในคืนวันนั้น มกุฎราชกุมาร ทิเพนทรา ขณะนั้นมีพระชนมายุ สามสิบเอ็ด ปี ได้ส่งชุดทหาร พกปืนกลเข้ามา ในเวลานั้นเสนาธิการในวัง เห็นเขาอยู่ในด้านบนสุดของบันได แต่ก็ไม่คิดว่ามีอะไรผิดปกติ เพราะเป็นที่รู้กันว่ามกุฎราชกุมารชอบสะสมปืน งานเลี้ยงอาหารค่ำที่พระราชวังเป็นงานส่วนตัวสำหรับราชวงศ์เท่านั้น ดังนั้นจึงไม่มีบอดี้การ์ดอยู่ด้วย แต่แล้วจู่ๆพระองค์ก็ใช้อาวุธของพระองค์กราดยิงพระญาติหลายพระองค์จนสิ้นพระชนในงาน ก่อนที่จะปลิดพระชนชีพพระองค์เองตาม ทั้งนี้ข้อมูลจากบางแหล่งเล่าว่า มกุฎราชกุมารทิเพนทรา ทรงดื่มน้ำจันทร์จนเมาหมาย กระทั่งพระราชบิดารับสั่งให้ทรงกลับไปบรรทมพักผ่อน ซึ่งเดิมทีทรงกลับไปพักยังห้องบรรทมแล้ว แต่ทรงกลับเสด็จกลับมาในงานเลี้ยงอีกครั้ง พร้อมอาวุธปืนทั้งสี่กระบอก ทั้งอาวุธปืนลูกซอง ปืนกล แล้วทรงกราดยิงไปยังทุกพระองค์ที่ประทับอยู่ตรงหน้า การก่อคดีสังหารหมู่ราชวงศ์เนปาล ในการเลี้ยงครั้งนี้ได้ปลงพระชนชีพสมาชิกองค์สำคัญในราชวงศ์เนปาลทั้งสิ้น โดยเฉพาะสมเด็จพระราชาธิบดี พีเรนทระ พระราชบิดา พระราชินี ไอศวรรยา พระราชมารดา และพระบรมวงศานุวงศ์องค์อื่นๆ รวมทั้งสิ้น สิบเอ็ด พระองค์ ก่อนจะใช้ปืนปลิดพระชนชีพพระองค์เองเป็นองค์ที่ สิบส อง ในขณะที่การแถลงการจากรัฐบาลแจ้งว่ามกุฎราชกุมารทำพระแสงปืนลั่นใส่พระบรมวงศานุวงศ์และตัวเอง ซึ่งสาเหตุของเหตุการณ์นี้ก็มีหลายกระแส แต่ที่กล่าวถึงกันมากที่สุดก็คือ มกุฎราชกุมารทิเพนทราทรงผิดหวังที่พระราชบิดาและพระราชมารดา รวมทั้งพระญาติคนอื่นๆ ไม่เห็นด้วยกับการที่พระองค์จะทรงเสกสมรสกับหญิงที่พระองค์รัก ซึ่งคบมาตั้งแต่สมัยศึกษาด้วยกันที่อังกฤษ ในขณะที่เจ้าหน้าที่ระดับสูงของพระราชวัง และแหล่งข่าวหลายกระแสวิพากษ์วิจารณ์ว่าแท้จริงโศกนาฏกรรมครั้งนี้เกิดจากการที่องค์มกุฎราชกุมารทรงบันดาลโทสะในขณะที่ทรงวิวาทกับพระราชมารดา เรื่องการที่องค์มกุฎราชกุมารทรงต้องการจะอภิเษกกับสตรีจากตระกูลนารา ซึ่งตระกูลนี้เป็นคู่แข่งทางการเมืองและเป็นศัตรูกันมาช้านาน หลังจากจัดงานพระบรมศพเรียบร้อยในวันที่ สาม มิถุนายน ขณะที่มกุฎราชกุมารทิเพนทราที่ยังคงรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลด้วยอาการโคม่าจากการบาดเจ็บที่ทางการแถลงว่าพระแสงปืนลั่นใส่ตัวเอง ทางการเนปาลได้อัญเชิญให้ขึ้นครองราชย์ต่อจากพระราชบิดา แต่ทว่าในวันเดียวกันนั้น พระองค์เองก็สวรรคตลงอีกพระองค์หนึ่ง ทำให้ทางการเนปาลต้องถวายการแต่งตั้งให้เจ้าชายชยานเรนทร พระอนุชาของกษัตริย์พิเรนทรา ซึ่งมิได้ประทับในกาฐมาณฑุในขณะเกิดโศกนาฏกรรม การสวรรคตของกษัตริย์พิเรนทรา ส่งผลให้การเมืองภายในประเทศของเนปาลเกิดความปั่นป่วนขึ้นเกือบจะในทันที ประชาชนส่วนมากได้รวมตัวกันเป็นขบวนประท้วงไปตามถนนในกรุงกาฐมาณฑุเพื่อเรียกร้องให้รัฐบาลสืบหาความจริงของโศกนาฏกรรมโดยด่วน ประชาชนที่กำลังโกรธแค้นได้ทำลายสาธารณสมบัติและต่อสู้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจจนมีผู้เสียชีวิตหลายราย ทำให้ทางการต้องประกาศกฎอัยการศึกทั่วประเทศจนถึงวันที่ แปด มิถุนายน ในขณะเดียวกันหนังสือพิมพ์สามฉบับก็ถูกสั่งปิดข้อหาลงข่าวที่ไม่เหมาะสม ขณะที่ผู้นำกลุ่มลัทธิเหมา นายประจันดา ได้ออกแถลงความเคลื่อนไหวเรียกร้องให้ฝ่ายชาตินิยมและฝ่ายนิยมสาธารณรัฐร่วมกันตั้งรัฐบาลเฉพาะกาลขึ้นในระหว่างที่เนปาลกำลังระส่ำระสาย นอกจากนี้นายมาดากุมาร เนปาล หัวหน้าพรรคแนวร่วมคอมมิวนิสต์แห่งเนปาล ซึ่งเป็นฝ่ายค้านของเนปาล ก็ได้ลาออกจากตำแหน่งในวันที่ สิบสี่ มิถุนายน เพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจต่อการสวรรคตของกษัตริย์พิเรนทรา และที่แย่ไปกว่านั้น เจ็ด ปีต่อมา สมเด็จพระราชาธิบดีชยานเรนทรแห่งเนปาล ซึ่งบริหารประเทศไม่เป็นที่ชื่นชอบของชาวเนปาล ต้องสละราชสมบัติกลายเป็นสามัญชน ทำให้เป็นอันสิ้นสุดของระบบกษัตริย์ในประเทศเนปาลในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด การเปลี่ยนแปลงการปกครองของประเทศจากรูปแบบราชอาณาจักรมาเป็นสาธารณรัฐประชาธิปไตย ทำให้ผู้คนไปโยงกับตำนานคำสาปแห่งราชวงศ์เนปาลที่ได้รับการกล่าวขานสืบกันมา มีเรื่องเล่าว่าในช่วงปี สองพันสามร้อยสิบสอง ถึง สองพันสามร้อยสิบห้า ขณะที่พระเจ้าประฤทวีนารายันสาหะ กษัตริย์พระองค์แรกแห่งราชวงศ์ชาหรือซาที่ปกครองเนปาล พระองค์ทรงเป็นที่นับถือจากการที่ทรงริเริ่มรวมชาติเนปาล กำลังทรงเตรียมทำศึกครั้งสุดท้ายในหุบเขากาฐมัณฑุ และเสด็จผ่านป่า ทรงได้พบกับฤาษีตนหนึ่งเข้าโดยบังเอิญ ซึ่งเป็นองค์เทพเจ้าจำแลงมา ตามกฎของศาสนาฮินดูที่ทรงนับถือ ระบุไว้ว่า ถ้าเจอผู้ทรงศีลให้ถวายน้ำนม พระเจ้าปฤทวีนารายันสาหะก็ทรงปฏิบัติตามนั้น ฤาษีตนนั้นรับน้ำนมที่ถวายมาดื่ม และบ้วนกลับไปในภาชนะที่ใส่ พร้อมกับทูลถวายกลับไปเพื่อให้ทรงดื่ม แต่พระเจ้าปฤทวีนารายันสาหะ ด้วยความโอหังว่าทรงเป็นถึงกษัตริย์ ทำไมต้องดื่มน้ำนมที่ถูกบ้วนทิ้งจากฤาษีด้วย จึงทรงปฏิเสธ แทนที่จะทรงดื่มกลับ ทรงราดน้ำนมไปที่มือของฤาษีตนนั้น น้ำนมได้หกลงที่พื้น และโดนนิ้วพระบาทของพระองค์ทั้งสิบนิ้ว การกระทำของพระองค์สร้างความโกรธแค้นให้กับเทพจำแลงมาเป็นฤาษี บรรลุโทสะ ตะโกนต่อหน้าพระพักตร์ด้วยเสียงเกรี้ยวกราดว่า ถ้าพระองค์ทรงดื่มน้ำนมที่ข้าบ้วนออกมา ก็จะทรงได้ทุกอย่างตามที่ปรารถนา ฤาษีจึงสาปแช่งพระองค์และผู้สืบทอดสายพระโลหิต โดยสาปแช่งให้ทรงมีผู้สืบราชบัลลังก์ไปอีกสิบชั่วคน ตามน้ำนมที่ราดลงบนนิ้วพระบาททั้งสิบ หลังจากนั้นขอให้ราชวงศ์สาหะล่มสลาย ซึ่งต่อมาราชวงศ์เนปาลก็สิ้นสุดลงในกษัตริย์องค์ที่สิบเอ็ดแห่งราชวงศ์ชาตามคำสาปจริง การสังหารหมู่ในพระราชวังเนปาลได้ชื่อว่าเป็นเหตุการณ์ที่เลวร้ายที่สุดนับตั้งแต่เกิดเหตุยิงสังหารหมู่ราชวงศ์โรมานอฟของรัสเซียตามคำสั่งของวลาดิมีร์เลนินเมื่อปีคริสตศักราช หนึ่งพัน เก้าร้อยสิบแปด และชาวเนปาลจำนวนมาก เชื่อว่าพวกเขายังไม่ได้รับรู้ความจริงเกี่ยวกับเหตุการณ์สังหารหมู่ในคืนนั้น คงมีแต่นักวิเคราะห์ที่มองหาความน่าจะเป็น ดังนี้ การสังหารหมู่ในคืนนั้น น่าจะมาจากการต้องการล้มล้างกษัตริย์องค์ปัจจุบัน เพราะจากการชันสูตรมกุฎราชกุมารทิเพนทรา พบว่ากระสุนถูกยิงมาจากด้านหลัง แต่ทางการแถลงการว่า ฆาตกรสังหารหมู่ แล้วยิงปืนใส่ตัวเอง มีวงในของนักข่าวที่เข้าไปทำข่าวในวันนั้น รู้ว่ามีเหตุการณ์ที่ไม่สมเหตุสมผลเกิดขึ้น เพราะไม่มีรอยเลือดสาดตามผนังเลย เหมือนถูกปลงพระชนมาจากที่อื่น อีกทั้งการสืบสวนสอบสวนสรุปคดีเร็วมาก และปิดสำนักข่าวบางสำนักจนเป็นที่น่าสงสัย ขนาดคนเนปาลเองยังไม่อยากจะเชื่อเลย อย่างไรก็ดี บทเรียนจากเรื่องนี้คงหนีไม่พ้นเรื่องของอำนาจ จึงขอฝากคำสอนของจูกัดเหลียง หรือขงเบ้ง เสนาบดีแห่งจ๊กก๊กไว้ว่า ที่บ้านเมืองวุ่นวายอยู่ทุกวันนี้ ไม่ใช่เพราะคนดียอมสยบแด่คนชั่ว แต่เพราะคนชั่วมันคิดว่าตัวเองเป็นคนดีต่างหาก สำหรับวันนี้ The Third Eye ขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ